ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้ช่อง อา Channel มาที่ ST Ranch แสงทองฟาร์ม อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ ช่วงนี้ ลมหนาวมา ซึ่งปกติแล้ว ช่วงนี้เดือนกุมภาพันธ์ ก็จะเริ่มร้อนนะครับ เพราะว่ามีนาเมษานี่จะเข้าฤดูร้อนกัน แต่ช่วงนี้พายุเข้าครับ มีฝนแล้วก็อุณหภูมิลดลงตามพยากรณ์อากาศ ก็แวะเวียน มาเยี่ยมชมพี่น้อง ฟาร์มในเครือข่ายนะครับ ST Ranch แสงทองฟาร์ม เดี๋ยวมาดูพัฒนาการ วัว 2 ตัวที่ออกลูกก่อนนั้นนะที่ทำคลิปให้ดูนะครับลูก X-ray Cloning กับลูก VL 8/42 นี้ผ่านไปแล้วกี่วันเดี๋ยวต้องไปพบกับ เจ้าของเขาครับเสี่ยสมศักดิ์หรือเสี่ยตุ้ยของเรานะครับ เดี๋ยววันนี้เห็นว่าจะมี สมาชิกใหม่นะครับ เตรียมจะออกเร็วๆนี้ ใกล้กำหนดการคลอดแล้วเดี๋ยวจะมีสมาชิกใหม่ เป็นลูกใครแม่ใครเดี๋ยวไปติดตามชมครับ มาเจอเสี่ยตุ้ยพอดีครับสวัสดีครับเสี่ยตุ้ยครับสวัสดีครับโอ้วันนี้มาที่แสงทองฟาร์ม
สวัสดีครับ
ST Ranch นะครับ
ครับ
ครับให้เสี่ยตุ้ยพาชมวัวนะครับ วันนี้มาดูพัฒนาการเจ้าตัวเล็กเป็นยังไงบ้างครับเชิญ
ก็
ได้เลยครับ
นี่ครับตอนนี้อายุ1 เดือนกว่านะครับตอนนี้ ส่วนตัวหลังอายุ1 เดือนนะครับ ตัวหลัง1 เดือนห่างกันอยู่2 อาทิตย์นะครับ ตัวหน้า44 วันตัวหลัง30 วันนะครับ ก็ ตัวข้างหน้านะครับจะเป็นลูกของแม่ PC กับพ่อ VL 8/42 นะครับ พ่อนอกนะครับของทศพลฟาร์มครับ อันนี้แข้งขามาดีมากเลยนะครับในวัยเดือนกว่าๆนะครับ แม่ PC ส่วนตัวหลังเป็นลูก X-ray แม่ก็ห่วง ตัวหลังเป็นลูก X-ray 825/1 นะครับ X-ray Cloning ตัวผู้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ ลูก VL ตัว โหนกแข้งขามาดีนะครับในวัยเดือนหนึ่งเริ่มขึ้นมาแล้ว นี่เป็นแม่ PBF นะครับนี่เป็นลูกของแม่ PBF พ่อ X-ray นะครับ แม่เป็น IVF นะครับเป็นวัว IVF ก็พัฒนาการเริ่มมานะครับในวัย1 เดือนนะครับตอนนี้ นี่นะครับดูทรงนะครับสวยมาก หล่อมากนะครับ น่าจะหิวนมนะครับตอนนี้ ก็ในวัย1 เดือนก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ลูกเอ็กซเรย์นะครับ กระดูกแล้วก็เหลี่ยมตัวนะครับถือว่า เป็นที่น่าพอใจ อันนี้ให้กิน อาหารมื้อเที่ยงนะครับ ที่นี่จะไม่ค่อยมีหญ้าให้กินนะครับนานๆทีนะครับก็เลยสำหรับวัวที่เลี้ยงลูกเราจะให้อาหาร เพิ่ม ช่วงกลางวันด้วยนะครับเป็น3เวลาเช้าเที่ยงเย็นแต่ถ้าไม่ว่างก็ไม่ได้ให้นะครับบางทีเราอยู่บ้านก็ให้ นะครับ ก็ถือว่าเสริมเข้าไปเรื่อยๆเพราะว่าเขาค่อนข้างจะ เสียพลังงานเยอะนะครับลูกกินนมตลอดนะครับ ตอนนี้กินอาหารเป็นเหมือนแม่หมดแล้วนะครับตอนนี้
ก็แข็งแรงทุกตัวเนาะ
แข็งแรง
นี่ครับพี่น้อง FC ครับนี่ที่แสงทองฟาร์ม ลูกแข็งแรงมากกี่เดือนแล้วกี่วันนะตุ๊กจะบอก
อันนี้44 วัน
อันนี้44วันนะครับ44วันอันนั้นอายุเท่าไหร่ท่านนู้น
ไม่ใช่
เป็นน้อง
เกิด 14
เกิด14ถึงเดือน
40
ประมาณนี้นะ44วัน
40 วัน
40วัน กินอาหารได้แล้ว นี่ครับพี่น้อง FC ครับโอ้โหแย่งแม่กินเลย ตัวนี้เป็นลูกของ X-ray ใช่ไหม
เอ็กซเรย์
ลูก X-ray แข็งแรง ย่น หนามากโครงสร้างกระดูก กินอาหารกับแม่ได้ครับ สุดยอดมากครับท่านผู้ชมครับ รู้สึกว่าตัวนี้มีติดจองมั้งยัง
ตัวเอ็กซเรย์ติดจองแล้วครับตัวด้านหลัง
เสียตุ้ย ตัวด้านหลังติดจองแล้วนะครับ
ส่วนตัวนี้หลุดจองนะครับก็ยัง วิเคราะห์อยู่ว่าจะเปิดอีกไหม
สวยนะมาแล้วเนี่ยแข้งขาเขาใหญ่มาก
ครับเพราะว่าดูอนาคตแล้วน่าจะพอเดินสนามได้
โอ้ ได้แน่นอน แบบนี้ลูก VL 8/42 นะครับท่านผู้ชมครับ มีว่าที่พ่อพันธุ์เกรดพรีเมียมนะครับมาดูพัฒนาการที่แสงทองฟาร์ม ST แรนกับเสียตุ้ย แม่เขานี่ใช้ได้นะแม่บล็อกใหญ่เลยนะ
แม่ใหญ่
มาแล้ว
แม่นี้ค่อนข้างจะให้ลูกกระดูกดี
มองกล้องด้วย ย่นหนา หล่อมากครับ ตัวนั้นเกยอยากกินตัวแดง เป็นบรรยากาศ สบายๆที่แสงทองฟาร์มอำเภอสะขานนะครับ วันนี้พัฒนาการวัวแค่ 40 วันเนี่ย แข็งแรงมากหนาใหญ่นะครับ พี่น้อง FC สามารถ แวะเวียนเข้ามาชมได้นะครับ ที่แสงทองฟาร์ม ตัวนี้เห็นเสี่ยตุ้ยบอกว่า ยังไม่ติดจอง แล้วก็กำลังคิดว่าจะไว้เองเพื่อฝึกเข้าสนามประกวด แต่ X-ray Cloning นี่ติดจองแล้วนะครับตั้งแต่ วันสองวันแรกที่เขาออกมาเลยนะครับ ตัวนี้ถ้าพี่น้องสนใจ เดี๋ยวก็คุยกันหลังไมค์ดูนะครับ ผมส่วนตัวมองว่าเป็นพ่อพันธุ์ที่ดีเลย พ่อนอกแม่ก็แม่ PC นะครับ พ่อสาย VL มีมาแล้วครับ เรื่องของกระดูกโครงสร้างกระดูกมาแล้ว ที่สำคัญก็เม็ดสีแล้วก็ โบ๊ทด้วยนะครับโบ๊ท นี่ตัวนี้ติดจองแล้วนะครับ ตัวนี้ติดจองแล้วครับ นี่เลย เป็นภาพมุมสวยๆนะกินกับแม่เลย เสียงไก่และบรรยากาศ นี่ครับดูว่า เครื่องดำนะครับโบ๊ทนะครับตัวนี้ติดโบ๊ทด้วย ว่าที่พ่อพันธุ์พรีเมียมเลย กินอาหารข้นได้กับแม่นี่ไปเร็วนะ หยอกกัน สองหนุ่มน้อยนะครับ แม่เทาทั้งสองตัวลูกออกมานี่แดงได้พ่อแดง พ่อให้ลูกส่งลูกดีนะครับ นี่ครับไข่เขาไข่จะดำนะครับ เดี๋ยวเสียตุ้ยพาไปดูอีกตัวหนึ่งที่จะออกลูกเร็วๆนี้ เดี๋ยวตามเสียตุ้ยไปดูนะครับ มีสมาชิกใหม่เยอะที่แสงทองฟาร์ม เป็นไงบ้างฮะตัวนี้
ตัวนี้เป็นแม่ PC นะครับ จริงกำหนดคลอด ประมาณ25-26นี่ครับ ใกล้คลอดแล้วครับอาจจะคลอดพรุ่งนี้มะรืนนี่แหละ อันนี้เป็นพ่อ VL เหมือนกัน VL 8/42เหมือนกัน แม่เป็น PC 40
สะบัก
กำลังลุ้นอยู่นะครับเพราะว่าไม่ได้แยกเพศ
ตัวนี้ใส่รวมเพศนะครับ
ใส่รวมเพศโหนกใหญ่แล้วก็ลำตัวยาวตัวนี้นะครับ ก็รอชมผลงานเขาอยู่นะครับเพราะว่าลูกตัวก่อนที่ผสม KF ก็ตัวเนี้ย ที่อยู่ที่อาฟาร์มนะครับตองเก้า สวยมากตัวนั้น ก็รอดู
โอ้ท้องใหญ่มาก
พ่อ
เดี๋ยวดูนมนะครับ
VL นะครับว่าจะเป็นยังไง
พ่อ VL รวงนมครับรวงนมใหญ่แล้วก็ สะบักนะฮะสะบักยุบสะบักยุบ สะบักยุบตรงเนี้ยตรงโคนหางนะครับ ถ้าลักษณะอย่างนี้คือใกล้ที่จะออกลูกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลุ้น เป็น PC 48/2 ครับ เต้านม สะบัก บุ๋มลกมาก ส่งสัญญาณใกล้ๆแล้วนะครับ ใกล้ๆที่จะออกลูก
ตัวนี้ดูแล้วจะพัฒนาไม่ยากนะครับเพราะว่าเขาตัวยาวมาแล้ว เราใส่ ข้อลึกหน่อยก็น่าจะ โอเคนะครับถ้าตาม จินตนาการ ของเราเองนะครับ
กำหนดการก็วันสองวันนี้เนาะ
สองวันนี้ครับ
ครับเดี๋ยวมาช่วย เป็นแรงใจกำลังใจลุ้นกันนะครับเพราะว่าใส่รวมเพศไว้นะตุ๊นะ
ครับรวมเพศไว้
ใส่รวมเพศไว้นะครับ
เพราะว่าสองตัวก่อนนี่ออกตัวผู้มาทั้งสองแล้ว รอตัวนี้ นะครับ ก็รอลุ้นตัวนี้เน้นจะลุ้นหนักไหน
ก็ท้องทั้งหมด4แม่นะครับเนี่ยตัวที่4ตัวแดงนะทางนู้นนะ
ตัวแดง
ตัวแดงก็ทยอย
ที่ตัวที่สี่ ได้4 เดือนแล้ว
ตัวที่4 4 เดือน
4 เดือนจะ5 เดือน ที่สี่ตัวนั้นเป็น สมทับสดนะครับเจ้าวิสกี้ของ อาฟาร์มนะครับ
เดี๋ยวมาลุ้นกันลุ้นดูผลงาน
ตอนนี้ผลงานวิสกี้ยังไม่ออกนะครับ รอติดตามนะครับ ประมาณปีนี้นะครับถึงกลางปีลูกวิสกี้จะออกหลายตัวนะครับก็เดี๋ยว มาดูกันว่า วิสกี้แดงโบดจัดๆเนี่ยจะให้ลูกมาแบบไหนนะครับ
มีแสงทองฟาร์มวันนี้มีทีเด็ดเยอะนะครับเดี๋ยวมาร่วมเป็นกำลังใจครับวันสองวันนี้เดี๋ยวมาลุ้นนะครับเพราะว่าใส่รวมเพศไว้ นะพ่อ VL 8/42 นะครับ ตัวผู้ก็ดีตัวเมียก็ดีนะครับ ขอให้ลูกสุขภาพแข็งแรงครับ ท้ายสุดขอบคุณเสี่ยตุ้ยมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ